ไม่อยากโกหก แน็กห่างกามินแล้ว ย้ำพยายามที่สุดทุกอย่างเผยคำถามที่ไม่อยากได้ยินค่ะทำเอาแฟนๆหลายคนจับตาในความสัมพันธ์สำหรับคู่ของแน็กชาลีและกามิน ที่ช่วงหลังไม่มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนๆได้ฟินเหมือนอย่างเคย ล่าสุดแน็กได้ไลฟ์ยอมรับว่าห่างกันแล้วสองอาทิตย์ค่ะ แน็กเผยว่าในตอนนี้ห่างกับกามินได้สองอาทิตย์แล้วไม่ได้คุยกันแยกย้ายกันจริงๆ ให้เขาได้ไปทำตามหลายสิ่งที่เขานั้นต้องการตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาหลายเรื่องผมไม่ได้ทำแต่ต้องการจะออกมารับผิดแทนรับความกดดันแทนทำตัวเหมือนไม่มีอะไรแต่หลายคนที่อยู่กับผมจะรู้แม้ไม่ได้ผิดก็ต้องออกมายอมรับผิดไม่ได้ดั่งใจก็ต้องอดทนซึ่งเรื่องนี้มีผลต่อครอบครัวการงานและหลายอย่างถ้าไม่ออกมาพูดก็จะเหมือนรอบที่แล้วที่กลายเป็นผู้ชายอะไรโกหกในตอนนี้ไม่ได้มีความสุขแต่ก็พยายามให้ทุกคนไม่เครียดตัวผมนั้นทำดีที่สุดแล้วพยายามที่สุดแล้วกับทุกๆอย่าง ซึ่งนอกจากนี้เองแน็กก็ยังวอนแฟนคลับว่ามีคำถามหนึ่งที่ไม่อยากพูดถึงมีหลายคอมเมนต์มากที่ถามว่าทำไมแน็กไม่ไปเกาหลีไม่ไปตามบางคนถึงขั้นด่าไม่กล้าก้าวออกจากผู้คนบอนไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้นซึ่งแน็กบอกว่าพูดไปหลายทีแล้วว่าทำไมไม่ไปเกาหลีและสิ่งที่อดทนที่สุดก็คือไม่ได้ทำผิดใดๆแต่ต้องออกมาเหมือนเป็นคนผิดก่อนจะบอกว่าเบื่อกับคำถามนี้มากค่ะ